ปัญหา
ปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ
สุขภาพ ค่ะ
แล้วก็
บริวารค่ะบริวารไม่ดีเหรอคะ
บริวารครอบครัวไม่ดีเลย
ไม่ดีเลยแล้วก็ครอบครัวก็ไม่ดี
ค่ะแล้วก็สุขภาพ
เน้นหลักๆก็คือสุขภาพเลยใช่ไหมคะ
ใช่สุขภาพเลยเจ็บป่วยตลอดเลยทั้งปี
ปัญหาสุขภาพเด่นเลยค่ะหลวงพ่อแล้วก็บริวารรอบข้างค่ะไม่ดีเลย
การเงินโอเคเปล่า
การเงิน
การเงินก็โดนโกงตลอด
โดนโกง
เงินงานไม่ดี
เดินโดนโกงตลอดเลยค่ะหลวงพ่อ
โดนโกงตลอด
ค่ะ
สันนิษฐานว่ามาจากเหตุเด็กก็เปล่า
มีเด็กค่ะมีร่วมทำแท้งค่ะหนึ่ง
ก็มี
เด็กกี่
คน
ลูกสาว
คน
ทำแท้งด้วย
ลูกสาวทำแท้งด้วยหนึ่งค่ะตัวเองมีไหมคะ
แล้วตัวเองมีเปล่า
ตัวเองไม่มี
ไม่มีก็คือแม่ที่บอกว่าร่วม
เราเป็นคนไปบงการใช่ไหม
ก็คือหมายถึงว่า
ลูกสาวอะคะ
อ่าใช่
ก็คือรู้เรื่องของลูกสาวเนี่ยแหละค่ะ
เข้าใจเราเป็นคนบงการนะป่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
บงการ
มีกุมารด้วยหนึ่งองค์ใช่ไหมคะ
จะปล่อยไปแล้ว
มีกุมารหนึ่งองค์แต่ว่าปล่อยไปแล้วค่ะ
เอาไป พระเอาไปพระแล้ว
โอเคลูกสาวนี่เราเป็นคนบงการนะ
จ้ะ
คดีบงการ แล้วก็กุมารกี่ตัว
หนึ่งค่ะหลวงพ่อ
หนึ่ง ทำพิธีปล่อยไปแล้ว
ปล่อยไปแล้ว
ตอนนี้โดนโกง สุขภาพไม่ดี
ค่ะ
การเจ็บป่วยปวด
เจ็บป่วยไม่รู้สาเหตุมีสาเหตุ
ขา
การเงินก็การงานไม่ดีเจ็บตัวเจ็บขาเจ็บปวดทั้งหมด
ไปตรวจหมอไม่หาย
ตรวจไปหาหมอแล้วค่ะไม่รู้สาเหตุเหมือนกันค่ะ
หมอไม่สามารถแจ้งได้
ใช่ค่ะ
ท่านเทวดา
แต่รู้ว่าเจ้ากรรมนายเวร
เด็กที่ หลานดีกว่า
ที่ทำอะ
เด็กค่ะ
หลานของตัวเองกับกุมาร เป็นเหตุหรือเปล่า
ใช่แล้วแหละท่านเอ๋ย ถ้ายุ่งเลยเรื่องนี้นั่นแหละหนอ แถมเป็นคนยุแหย่นั่นแหละพอ เป็นคนหนอบงการนั่นแหละเอ๋ย ยิ่งแรงกว่าคนทำอีกนะท่าน เพราะเจ้านั้นไปเสือกเรื่องเขาไง
ตอนนั้นเด็กมันยังอายุน้อยใช่ป่ะหรือไง
5-6 เดือนนะ
หมายถึงว่าลูกแม่
อ๋อยังวัยรุ่นอยู่
ยังวัยรุ่นอยู่ค่ะ
วัยรุ่น แม่ก็เลยคิดว่า
เพศนะคะ
คงจะดูแลตัวเองไม่ได้
เพศ ผู้ชาย
แก้ไขปัญหาไม่ได้แม่ก็เลยไปจัดการให้หมดเลยตามนี้
พร้อมจะใช้ให้เขาหรือเปล่าท่าน
พร้อมไหมคะแม่
พร้อมค่ะ
จะให้เขาไปเกิดกันหรือเปล่าหนอ
ให้ไปเกิดค่ะ
หญิงหรือชายกันเล่าพอ
ชายค่ะ
ใช่ค่ะ
กุมารหนอมีบ้างไหมเอ่ย
เหมือนกัน
กุมารมีแต่เอาไปให้พระท่าน
ทำพิธีไปหมด
ทำพิธี
ทำพิธีไป
แล้ว
ไปแล้วค่ะ
หมดแล้ว
ทำนานหรือยังเจ้า
นานหลายปีเกือบ7-8 ปีได้มั้ง
7-8 ปีแล้วค่ะท่านเทวดา
ใช้ทำไงยังเฝ้าอยู่ด้วยกันเล่าหนา
ไม่ไป
ทำแล้วแต่มันไม่ไป
ทำแล้วแต่ไม่ไป
เอาเป็นว่ามีเด็ก ของ
หลานหนึ่งกุมารหนึ่ง
หลานหนึ่งคนเป็นชายกุมารหนึ่งเป็นชาย สองคนนี้มีอิทธิพลกับชีวิตมากเลย
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เด็กเลยโกรธเคืองนั่นแหละนะ ข้านี้หนอค่อยปลอบประโลมค่ะ เด็กนั่นหนาใจเย็นก่อนเอ๋ย
เด็กแค้นมากโดยเฉพาะลูกของเธอหลานของเธอ กี่วันที่จะชดใช้ให้
ท่านเอ๋ย 25 นั่นแหละหนอ ให้เด็กหนอไปเกิดหน่อยทีหนา
25วัน
25
<laughs> ใจเย็นๆลูกชื่ออะไร
หนูระงับอารมณ์ไว้ก่อน
นะครับอารมณ์ <laughs> ดีมาก เอาเป็นว่า เขาไม่มีบุญที่จะได้เธอมาเป็นลูกหลาน
แต่หลวงตา
ว่ามา
หนูโตแล้วนะ
ก็ใช่เดี๋ยว
หนูอยู่ในท้องได้ตั้ง5-6 เดือนแล้วนะหลวงตา
เหรอท้องใหญ่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ 6 เดือนแล้ว
โอ้โห
หลวงตา
อีกนิดเดียวก็จะมาแล้วใช่ไหม
โลกนี้ไม่ยุติธรรมเลย
โลกนี้ไม่ยุติธรรมเลยค่ะ
คือตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเขาท้องกี่เดือนไง ก็บอกเขา
เป็นว่าเธอไม่ไปเช็คเองเธอจะมาอ้าง
อย่ามาพูดเลยเราไม่รู้ เธอเองเธอก็เคยมีลูก เธออย่ามาพูดเลย ฉันอดทนไว้อยู่นะ ฉันไม่อยากเรียกเธอยาย ฉันเกลียดเธอ ฉันโกรธเธอ
เออ
ฉันไม่อยากยุ่งกับเธอ เธอคนใจร้าย เธอใจดำ
อ่ะ
เธอฆ่าเลือดเนื้อของเธอได้ เธอเป็นผู้หญิงที่โหดร้าย
ถ้าจะพูดจริงๆเนี่ยเธอ ก็ควรจะเลี้ยงหลานเธอนะ เธอไปตัดสินใจยังไงวะ
น้องน่าจะเรียนอยู่
มันรักตัวเองอะ
เออเรียน
ไม่คิดอะไรมาก ในเมื่อเขาไม่มีบุญเอากับเราอยู่กับเราเราก็ไปอยู่ใหม่ไปเกิดใหม่
ครับ
เออชื่ออะไรลูก
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออนันต์หลวงตา
ชื่ออนันต์ค่ะอนันต์ค่ะหลวงตา
อานันต์โอ้ชื่อดีเว้ย
ขอบคุณครับ
อืม เรา ก็ไป ใช้ชีวิตของเราสร้างบารมีใหม่ของเราเองกับคนที่เขามีบุญจะอยู่กับเรา อดกลั้นแบบนี้ใช้ได้ อดทน
ครับ
มีเหตุผล หมดเวรหมดกรรมสักทีหนึ่ง เธอไปอยู่กับเขาก็ไม่ได้มีประโยชน์หรอกใช่ไหม อนาคตก็ ขาดสติเหมือนเดิม ก็ไปอยู่กับครอบครัวที่เขามีสติดีกว่า มีเมตตา ว่าอะไรเกิดแล้ว ก็แก้ไขกันไป แล้วก็ช่วยเหลือกันไป เอาความเมตตาเอาความเป็นมนุษย์เพื่อนมนุษย์มาเป็นที่ตั้ง ที่จะมีแต่ความ ปรารถนาดีไม่ใช่เอาแต่ความสุขของตัวเองศักดิ์ศรีของตัวเองเป็นที่ตั้ง อายเขา
ครับ
เธอไปเกิดในสังคมที่มันดีแล้วกัน
ขอโทษนะลูก
ไม่ต้องไปเสียใจให้คนอื่นเห็น ในเมื่อ เขาไม่มีบุญอยู่กับเราเราก็ไปเกิดใหม่ตามนี้ เข้าใจป่ะ ไม่ได้ไปโกรธแค้นหมดเวรหมดกรรมกันไปตัดขาดกันไปเลย เข้าใจยัง
ครับ
ดีมาก กุมารชื่ออะไร
กุมารเหรอครับ
รู้จักมันหรือเปล่า
รู้จักครับ
<laughs> มันชื่ออะไร
ผมเรียกมันว่า กิ้งก่า
กิ้งก่า
ไม่มีดีกว่านี้เลยเหรอ มันเป็นสมุนหรือเปล่า
ครับ
ไอ้กิ้งก่าเป็นสมุนอนันต์ตามนี้25
กิ้งก่า
วันเขาจะบวชให้ได้เมื่อไหร่
บวชได้เมื่อไหร่คะแม่ ช่วงไหนคะ มีนา
พอดีตอนนี้เรียนสมาธิอยู่ก็จะจบตรงนั้นจะถึงมีนา
ประมาณเมษาค่ะ
เมษาอนันต์กับกิ้งก่าเตรียมตัวไปเกิดเขาบวชเสร็จแล้วก็ไปเกิด กินอะไรลูก
กินอะไรคะอนันต์แจ้งมาได้เลยค่ะ
กินอะไรก็ได้หลวงตา
เอาอะไรก็ได้
อะไรก็
เอา
อะไร
ได้ที่
ในความรู้สึกของเขารู้สึกผิดบ้างไหมอะ
ก็ได้
เอาในใจที่เขาอยากจะให้หนูกินอะ หนูก็จะยอมกินได้ทุกอย่าง
ก็ได้
เขาก็คงไม่เอายอม
ดูแล้วจะ
เอาหญ้าหรือเอาใบไม้มาให้หนูกินหรอกใช่ไหมหลวงตา
อย่าไปหวังเลย
ก็หนูไม่ได้หวังไงก็ถึงบอกว่าแล้วแต่เขาจะให้ หนูก็ถึงบอกว่าเขาคงไม่เอาใบไม้หรือหญ้ามาให้หนูกินหรอก
ก็อย่าไปหวังอะไรอย่าไปคิดว่ามันจะดีหรือไม่ดี
ครับ
เอาอะไรก็ได้ให้มันจบ
อะไรก็ได้
ก็นี่ไงบอกหลวงตาอะไรก็ได้
กันไป
หนูไม่ได้คาดหวังและหนูก็ไม่คิดว่าเขาจะมาทำให้หนูหรือเปล่า
ดีละ
แต่หนูก็จะบอกไว้แล้วหนูไม่ได้ไปมันก็จะอยู่ทุกข์กันอยู่อย่างเงี้ย
เขาก็เป็นพลังงานที่อยู่ในตัวเธอที่ทำให้เธอมีปัญหา ตามนี้ อ่ะ อะไรก็ได้เสื้อผ้า
จะผ้าอะไรก็ได้หลวงตา
อยากจะให้อะไรก็ได้
ใช่
ในเมื่อเราไม่เรียกร้องแล้วก็แล้วแต่จัด
ดูซิว่าน้ำใจอ่ะ ในเมื่อไม่ได้เรียกร้องอะไรอ่ะ เขาจะมีน้ำใจหรือมีความรู้สึกผิดบ้างไหมหลวงตา
ยาก
ไม่เป็นไรหลวงตายากก็ไม่เป็นไรหลวงตาให้หนูตอบหนูก็ตอบ
ดีแล้ว ตามนี้ปล่อยสัตว์อะไรก็ได้แล้วแต่เขาใช่ไหม
ครับ
ตามนี้ อยากไปทำอะไรก็ไปทำเลย แล้วก็สังฆทานจะให้ไม่ให้ก็แล้วแต่เขาใช่ไหม
ครับ
<laughs> ตามนี้ เมษาที่ตกลงไว้ ว่าจะทำใช่ไหม
25 วัน ค่ะ
งั้นก็ แค่
บุญบวช
เมษาเท่านั้นเองคือความหวัง
ครับ
ดีมากขอให้เธอไปเจอครอบครัวที่ดี ที่มีเมตตามีความรักและก็มี น้ำใจอันประเสริฐ
ครับ
ที่เรียกว่าอะไรก็ตามแต่ถ้าสายเลือดฉันจะต้องอยู่กับฉัน จะต้อง
ถึงว่าไปเกิดที่จนก็ช่างเถอะ
อะไรนะ
ถึงจะไปเจอที่จนก็ช่างค่ะ
เอ้ยจมแล้วไม่เกี่ยวมันขอให้มันรักกันอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้
ก็ใช่ไงถึงหนูจะไปเกิดที่จน แต่ขอให้เขา
นี่แหละเขาเรียกว่า อย่าไปร้องไห้ ต้อง จริงใจ
หลวงตา มันเจ็บปวดที่หัวใจนะหลวงตา
ไม่เป็นไรเขาไม่มีบุญอยู่กับเราเราเป็นคนจริงใจอยู่ที่ไหนเดี๋ยวก็ต้องเจอคนจริงใจเอง คนที่เอาแต่ใจตัวเองเขาก็ ไม่คิดถึงใครหรอก ตามนี้ ขอให้มันขาดกันไปเลย อย่าได้เจอกัน
ครับ
เข้าใจป่ะลูก
ครับ
ขอให้ไปเจอคนที่มีน้ำใจต่อกัน
ครับ
นั่นแหละ
ยายขอโทษนะ
อะไร
ยายขอโทษ
ลูกผู้ชายก็ยกโทษให้ไปเลย จะได้ไม่ต้องเจอกันอีก
ครับ
ไม่ต้องโกรธกัน
ครับ
เข้าใจยัง
ครับ
แล้วเวรกรรมที่เป็นหนี้สินอะไรก็เป็น
นั่นแหละเขา
อ่ะ
แม่ไม่มา
โลกนี้มันก็ยังมี ความหวังอยู่เพราะฉะนั้นก็ไปหวังกับคนที่ควรหวังตามนี้
ครับ
สาธุ ขอให้เธอผ่านพ้นอุปสรรคไปได้
พูดให้เขาก่อนเขาเปิด
ครับ
เจ็บครั้งนี้แล้วก็จบตามนี้
จำด้วยหลวงตา
อะไรนะ
จำด้วยค่ะจำค่ะ
จำครับจำไว้ในใจเลยครับ
จำไว้ในใจเขาค่ะ
อย่าจำแบบแค้นจำให้มันเป็นธรรมะ
ไม่ได้แค้น จำไว้ถ้าเกิดอย่างนี้อีกต้องยอมรับชะตากรรมหลวงตา
แล้วก็ทำดีไปเดี๋ยวบุญมันก็จะส่งให้เราเองตามนี้ เข้าใจเปล่า
ครับ
สาธุค่ะ
สาธุขอให้เธอพบกับธรรมะ
ครับ
สาธุไปได้
หน้าหลวงตาครับ
โชคดี
แม่ ประพัฒสอนเหรอคะ ประพัฒนพวัฒน์แม่เอ่ยชื่อนามสกุลเลยค่ะ
ลายที่สี่